ศาลอาญาสั่งเพิกถอนคำร้องของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES ที่ให้ระงับคลิปของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้า ซึ่งได้มีการเผยแพร่ไลฟ์สดกรณีประเด็นการจัดหาวัคซีนโควิด-19 ของรัฐบาล โดยให้เหตุผลว่าการวิจารณ์ดังกล่าวไม่ได้กระทบกับความมั่นคงค่ะ ศาลอาญารัชดาอ่านคำสั่งคดีหมายเลขดำที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES ยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งระงับการเผยแพร่คลิปไลฟ์สดของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้ากรณีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ของรัฐบาล โดยมีเนื้อหาพาดพิงถึงสถาบัน ซึ่งก่อนหน้านี้ศาลได้มีคำสั่งให้ระงับคลิปตามที่ DES ยื่นร้องขอ ต่อมานายธนาธรได้ยื่นคัดค้าน โดยศาลได้ไต่สวนคู่ความทั้งสองฝ่ายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งในวันนี้มีผู้แทนจาก DES และทนายความผู้รับมอบอำนาจจากนายธนาธรเดินทางมาศาล ส่วนนายธนาธรไม่ได้เดินทางมา ทั้งนี้ศาลได้อ่านคำสั่งซึ่งมีเนื้อหาพิเคราะห์ทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงโดยละเอียด เนื้อหาที่นายธนาธรผู้คัดค้านกล่าวนั้นมุ่งเน้นเกี่ยวกับการกล่าวหารัฐบาลด้านการบกพร่องเรื่องการบริหารจัดการการซื้อวัคซีนป้องกันโควิด-19 ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับการถือหุ้นนั้นเป็นส่วนน้อย ไม่ถือเป็นประเด็นหลักในการนำเสนอ ไม่สามารถทำให้เห็นได้ชัดเจนถึงกับขั้นกระทบกับความมั่นคงของประเทศ จึงให้คำสั่งศาลที่ให้ระงับการเผยแพร่คลิปเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาเป็นอันสิ้นผล ยกคำร้อง